ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราก็จะพาไปดู หนึ่ง วันเนาะ one day กับวุ้นนะคะ ว่าวุ้นจะไปทำอะไรบ้างวันนี้ทำงานทำงานเสร็จก็ต้องช้อปปิ้ง ถ้าใครอยากเห็นวุ้นทำ one day คลิปนะคะ ก็คอมเมนต์มาไว้ใต้วิดีโอนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตาม IG vvsgems ด้วย woonvarisa ด้วยนะคะ ก่อนที่จะดูนะ วุ้นเกิดมาได้นะเพราะความเป็นตัววุ้นเนี่ยแหละอย่าหมั่นไส้นะ <laughs> เดี๋ยวมาแจกลูกค้าดีกว่า
ทำไมถึงมาสนใจเพชรเหรอครับ
เป็นงาน Bangkok Gem and Jewelry Fair นะคะ เดี๋ยวก่อนขึ้นห้อง unbox ไปเลยแล้วกัน
วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับ
วันนี้ถ้าตามตารางก็คือเราต้องไปงานแฟร์เพชรนะคะ ไปทำงาน แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ทำไมถึงมาสนใจเพชรเหรอครับ
จริงๆ ผู้หญิงทุกคนก็ชอบเพชรเนาะ จริงๆ มันก็เป็นคนที่แบบชอบเดินเวลาเดินห้างอะไรเงี้ย ก็เกาะตู้เพชรไปเรื่อยๆมาตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็รู้จักกับรุ่นพี่คนนึง เขาก็เป็นโรงงานใหญ่ละเขาก็บอกว่าเฮ้ยวุ้นรู้จักคนเยอะอ่ะวุ้นลองเอาเพชรไปขายสิอะไรเงี้ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เขาแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่รู้จักกันอะไรเงี้ย ของเขาค่อนข้างจะสวย ก็เลยเออลองเอามาก็ได้ แค่นั้นเอง จุดเริ่มต้นดูแบบเหมือนไม่มีอะไร แต่ก็ประมาณนี้ คือเล่าแล้วว่าอย่าหมั่นไส้นะ <laughs> คือมันไม่ได้ทำอะไร มันว่างมาก จนรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเอ้ยเราลองเอาไปขายคนรู้จัก คือจริง ๆ ก็ซื้อใส่เองก่อน แล้วก็ไปขายคนรู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยเออลองทำเป็นประมาณว่า hobby อ่ะ เหมือนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอาชีพจริงจังจนทุกวันนี้นะ ไม่ไม่ได้คิดจริง ๆ คือแค่คิดว่าเออก็ลองเอามาเราชอบเพชรอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอโพสต์ปุ๊บอ่ะเพื่อนก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรมันก็ go with the flow แบบเร็วมาก
เราคิดว่าจุดเด่นของเพชรร้านเราคืออะไรครับ
จุดเด่นเลยอะวุ้นคิดว่าวุ้นเกิดมาได้นะเพราะความเป็นตัววุ้นนั่นแหละทุกคนน่าจะมีภาพแบบเจ้าของร้านเพชรในหัวอยู่เนาะแต่วุ้นคิดว่าแบบด้วย character ของเราอะเราเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัว เราค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง พอเรามาขายเพชรอะมันเป็นเพชรที่แตกต่างด้วยการเลือกของเราการดีไซน์การทุกอย่างมันก็จะแบบวุ้นรู้สึกว่ามัน stand out ออกมาด้วย character ของเรา คือทุกคนนะที่รู้จักวุ้นแบบเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเขาซื้อเพชรเพราะเขาแบบเขาชอบวุ้นอะไรเงี้ยสไตล์ของเราเขาก็เลยมาชอบเพชรของเราชอบแบบของเรา มันจะลิงก์กันมากับชีวิตเราอะค่ะ
สมกับฐานะ Queen of Diamond
ใช่หรอ
<laughs> อะไรครับแบบทำไมลูกค้าถึงไว้ใจมาซื้อออนไลน์กับเรา
คือที่บอกอะมันเริ่มจาก hobby ไง ตอนที่เริ่มอะยังไม่ได้ชอบเล่น IG มากนะ ย้อนไปตอนนั้น IG ก็น่าจะมีคนเล่นยังไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุด แล้วก็จิตแบบตั้งมั่นอะคือเหมือนใจเราอะเราเคยมีความมีปมในใจว่าว่าเราอะอยากเข้าไปดูเพชร แต่แบบเราไม่กล้าเปิดเข้าไปร้านเพชรอะทุกคนนึก feel ออกปะแบบบรรยากาศร้านเพชรคือถ้าเปิดเข้าไปอะมันต้องซื้ออะไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปซื้อเพชรจริงๆ คงไม่มีใครที่จะกล้าหาญเดินเข้าไปแบบ เดินเล่นแล้วก็เดินออกมันแบบเราคนไทยเนาะเราขี้เขินอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราโพสต์รูปใน IG อะถ่ายรูปชัดๆนะแล้วเราเขียนรายละเอียดให้มันรู้เรื่องอะว่าแบบเออน้ำหนักเพชรน้ำหนักทองเท่าไหร่ราคาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดโพสต์ไปเลยราคาเงี้ยวุ้นเปิดเลยนะราคาแรกๆอะวุ้นคิดว่าจุดตรงเนี้ยมันแก้ปมในใจของหลายๆคนว่าเพชรอะมันเข้าถึงเขาได้อะเขาดูรูปเขาสไลด์แล้วมันก็ไม่ได้แพงที่คิดด้วยความที่เราเริ่มจากออนไลน์ออนไลน์มันไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะแยะแบบ cost มันไม่ได้สูงเราก็ขายแบบแล้วด้วยความเป็น hobby อีกอย่างเงี้ยเราก็ก็ขายขายเหมือนแบ่งกันไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตอบโจทย์ทุกอย่างหนึ่งมันถูกเพราะเราไม่ได้บวกเยอะสองมันเห็นของได้เลยลูกค้าดูนั่งดูสไลด์อยู่ที่บ้านสามคือรายละเอียดราคามีครบวุ้นว่ามันตอบโจทย์ในใจอ่ะมันเป็นการแก้ปัญหาคนอ่ะเขาก็เลยรู้สึกซื้อแต่เหมือนที่เมื่อกี้ถามอะค่ะว่าแล้วเขาเชื่อถือเรายังไงคือถ้าเราอยู่ดีลุกขึ้นมาขายเลยเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเขาคงไม่กล้าซื้อแต่ว่าเรามีสังคมเรามีเพื่อนเรามี connection ตัวเราเราการันตีของเราอยู่แล้วมันก็เลยง่ายมันมันเป็นประมาณนั้นวุ้นคิดว่าค่ะ
แล้วทำไมถึงแถมแบรนด์เนมให้ลูกค้าครับ
ก็ทุกอย่างเกิดจากตัววุ้นก็ชอบซื้อก็ชอบซื้อ <laughs> แค่นั้นเองคิดว่าผู้หญิงน่าจะเหมือนกันอารมณ์เหมือนขอให้ได้ซื้อมาก่อนอะอะไรก็ได้อะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเป็นข้ออ้างในใจว่าแบบซื้อมาให้ลูกค้า
อ๋อ
เออแค่นั้นไม่ได้วาง marketing ไม่ได้คือเราเอาใจเราอะคิดว่าเราอยากซื้อแล้วมันก็แค่จานแค่อะไรมันไม่ได้แบบเงินแบบโอ้โหวุ้นไม่ได้แจกแบบบ้านพร้อมคอนโดอะไรเงี้ยมันก็จานอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยเราชอบอะเราเห็นน่ะเดี๋ยวมาแจกลูกค้าดีกว่าอย่างเงี้ยแค่นั้นเองโอเคโอ้ยใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวขอแวะซื้อ
คือ
เค เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ปกติกิน เค เอฟ ซี บ่อยเหรอ
<laughs> ทุกวัน
อืม
ถ้าคนรู้จักวุ้นนะขำวุ้นทุกคนอะทุกวันเนี่ยคิดว่ากลัวมากเลยอะกลัว
เป็นเกา
เออจะเล่าเรื่องตลกเป็นคนที่แบบกินมาตั้งแต่เด็กอะแล้วกินแค่อกกับสันหลังแล้วโกรธเวลาแบบถ้าเขาส่งให้ผิดอะเพราะว่ามันกินไม่ได้ไงน่องสะโพกไม่กินเราก็ไปยืนกับพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์เมื่อก่อนเขาไม่มีไดฟลูค่ะตอนเด็กๆเขาก็หนีบมาให้วางที่ถาดก็มองมันไม่ใช่อกอะเขาบอกว่าอันนั้นอะชี้ดูระยะแบบไกลขนาดเนี้ยอันนั้นนะคะอก <laughs> แบบในกองไก่อะมองออกอะเถียงพนักงานพนักงานน่าจะเพิ่งมาทำวุ้นซื้อมานานกว่าก็เลยรู้ระหว่างที่รอไก่ขอเราเมื่อวานไลฟ์เพจสนุกมากเลยขาย Yellow Diamond สเปคเทพขายดีมากเชื่อมาลูกค้า vvsgems เป็นลูกค้าที่แบบ ซี เอฟ โดยไม่ฟังราคาเราก็ไม่เห็นของด้วยฟังแค่ว่าเป็น Yellow Diamond อ่ะก็ ซี เอฟ แล้วอะลูกค้าน่ารักมากลูกค้าแบบเมื่อกี้ที่ถามใช่ป่ะคะว่าทำไมลูกค้าเชื่อใจคือจุดเนี้ยมันเลยคำว่าเชื่อใจเราอะคือเขาซื้อโดยที่ไม่ฟังราคาคือการซื้อของไม่ฟังราคาเนี่ยแปลว่าเขาต้องเชื่อเรามากๆเลยนะว่าเราอ่ะจะไม่แบบ
เชื่อใจมาก
take advantage เขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้ว่าเราขายแบบราคาสมเหตุสมผลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ๆปกติปกติร้านขายเพชรบ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนเลยตอนมีโควิดอะวันเว้นวันเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เหลืออาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยแต่มี LINE Square ลูกค้าก็ซื้อทาง LINE Square ได้ ที่ทำ YouTube เนี่ยเพราะว่าจะได้หลาย ๆ คนก็จะได้เห็นเพชรสวยๆทาง YouTube บ้างเพราะคิดว่า YouTube ไทยยังไม่ได้มีใครที่แบบเอาเพชรสวยๆมาให้ลูกค้าดูเนาะที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์จริง ๆ แล้วก็เป็นเพชรด้วยอะไรเงี้ยน่าจะชอบกัน ส่วนมากของวุ้นน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์เป็น character เราเองออกมา เราไม่ได้เน้นว่าแบบเราต้องขายอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเวลาเขาซื้ออ่ะเขาก็ดึง character เขาออกมาว่าอะไรที่ซื้อไปแล้วเขาจะได้ใส่วุ้นเป็นคนแบบดีใจมากเลยนะ เวลาเห็นลูกค้าซื้อไปแล้วใส่อ่ะดีใจมากกว่าเวลาลูกค้าบอกว่าเนี่ยซื้อเยอะมากแล้วเก็บอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยหิวมาก หิวมากอ่ะป่ะคือปกติอ่ะเป็นคนแบบทานอะไรเร็วๆ เหมือนใช้เวลากับการทานอาหารให้น้อยที่สุดอะเวลาแต่งหน้าจะออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็จะทานตอนแต่งหน้าค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเพชรนะ ตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองทองธานีแล้วนะคะ ก็จะมาเนี่ยแหละมาทำงานเป็นงาน Bangkok Gem and Jewelry Fair นะคะ คือวุ้นขายเพชรเนาะเราก็ต้องมาทำงานมาดูแฟร์เกี่ยวกับเพชรเกี่ยวอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู เพราะว่าเป็นของสวยๆ งามๆ ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันนะคะ ว่าเพชรที่วุ้นแบบมาพามาดูวันนี้สวยแค่ไหน จริงๆ ปกติเลยถ้าไม่มีโควิดอ่ะวุ้นไปแฟร์ที่ต่างประเทศมากกว่าที่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้ดูนวัตกรรมใหม่ๆ แบบเพชรใหม่ๆ อัปเดต แล้วก็ด้วยความที่ของเราอะค่ะ vvsgems เป็น international brand เนาะลูกค้าเราเป็นต่างชาติเยอะนะคะวุ้นก็ต้องอัปเดตเทรนด์ตลอด โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในเลยเนาะค่ะ ก็มาเช็คมาดูสวยๆเนี่ยน่าเดี๋ยวพาให้ทุกคนมาดูสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะอย่างนี้ก็ใส่เล่นง่าย ๆนะคะ เนี่ยพวกนี้นะคะเป็นสต็อกที่เขาทำเพื่อส่งออกพวกดูไบตะวันออกกลางทั้งนั้นเลยใช่ไหมเป็นสต็อกส่งออกแบบต่างประเทศทั้งนั้นเลย พวกนี้จะเป็น gemstone ค่ะอ่าเดี๋ยววุ้นหยิบอันนี้ให้ดู อันนี้เป็น ruby เป็นฝังแบบ French cut อะค่ะ ฝังแบบนี้ทำยากสวยมาก เป็นดอกไม้ที่ต่างประเทศอะค่ะโซนยุโรปนิยมมากเนาะโซนยุโรปนิยม โอเค งั้นเดี๋ยววุ้นขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูเพชรสวยๆนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ IG vvsgems แล้วก็ดูไลฟ์ vvsgems ด้วยนะคะ เรามีไลฟ์ด้วย จะได้เห็นเพชรสวยๆชัดๆเลย เดี๋ยววุ้นเสร็จจากงานแล้วเดี๋ยววุ้นไปที่ไหนต่อ อย่าลืมตามดูกันนะ โอเค ถึงบ้านแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวก่อนขึ้นห้อง unbox ไปเลยเนาะละกันง่ายๆ โอเค วันนี้เราช็อปอะไรมาบ้าง พี่ป๋องช่วยหน่อยได้ไหมคะ หลายถุง หลายถุง อันนี้มันเป็น Prada Dress อันนี้ pre-order มา อันนี้เดี๋ยวมันจะมีสร้อย เดี๋ยววุ้นเอาสร้อยให้ดูอ่ะ เนี่ยมันจะมีสร้อยเข้าอันนี้กัน เดี๋ยวไว้วันไหนใส่ให้ดู เนี่ยเขาเสร็จการอามาเก็บก่อน ส่วนอันนี้ชาแนลวันนี้ช็อปไม่ค่อยเยอะไม่กี่ชิ้น
ไม่กี่ชิ้น สามถุงใหญ่
อันนี้ชาแนล เออเกาะอกน่ารักหุยนี่หนักมาก <laughs> อันนี้ pre-order มาจากเมืองนอก โอ้แบบหนักจริงอ่ะ อุ้ยสวยเนาะขอบคุณนะคะพี่ปอ หนักมากเลยอ่ะ pre มาจากเมืองนอก ไว้ใส่ไปเต้น ของอะไรอ่ะ ของยี่ห้ออะไรลืมละ อ่านไม่ออกอ่ะอ่าเป็นแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็ pre มาเหมือนกัน ชิ้นสุดท้ายก่อนจะได้เข้าบ้าน อันนี้ Alexander Wang ค่ะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวใส่เลยดีกว่า ในวันที่เราจะเที่ยวต่อไป โอเค งั้นเดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะ จะขึ้นบ้านพักผ่อนละเหนื่อยมาทั้งวัน เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ WoonVarisa บ๊ายบาย